สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สรุปค่ะทุกคน รวมทั้งหมดทั้งมวลที่มี ณ ตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็มึนแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> เมาทั้งไทยทั้งไอ้นี่นะคะ จะสรุปลาวนะคะ อู้ กว่าจะได้ทำเสร็จนะคะ มัวแต่เก็งไทยตัวเองอยู่เนาะทุกคนนะคะ เก็งเมิดมื้อเมิดเว็นค่ะทุกคน ดูเป็นสถิตินะคะ อู้ย จะเป็นหวยออกสาใจเนาะ จาก โอ้ หลายๆ ท่านก็ได้ หลายๆ ท่านก็ไม่ได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC เลยนะคะ แม่ๆ ทุกคนเด้อค่ะ ครูบาอาจารย์ทุกท่านเนาะ เอา มาดูกันนะคะทุกคนนะคะ ชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ เราจะไปสอยสามตัวกันอีกนะคะ ทุกคน สายสามตัวนะคะ สายสามตัวเนาะ คัดเอาเลือกเอาเด้อจ้ะ มันก็หลายตัวหลายชุดนะคะ ถ้าให้แอดฟันแอดก็ฟันนะคะ ทุกคนนะคะ แต่มันก็ไม่เข้าก็ขออภัยนะคะ ใครที่ตามชุดฟงชุดฟันอะไรก็เนาะ ก็ลองดูกันเอาค่ะทุกคนนะคะ คัดเอาเลือกเอานะคะ แต่แอดก็อยากให้นะคะ ขออวยพรอวยชัยให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สรุปรวมทุกสูตรนะคะ แล้วก็ชุดสรุปของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ ของอาจารย์ปัญญาของหลานนะคะ ตอนนี้ที่มีนะคะ มาดูกันค่ะทุกคนนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ สถิติวันจันทร์ค่ะทุกคนนะคะ 932 นะคะ 09 นะคะ วันพระค่ะ พรุ่งนี้วันพระ วันนี้วันโกนนะคะ ทุกคนนะคะ เอ๊ะ แอดติ๊กไปหมดหรือยัง น่าจะติ๊กไปหมดแล้วเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้วันจันทร์นะคะ ทุกคนนะคะ 932 โอ้ บ่แม่น 32 สิมา 32 อีกแล้ว <laughs> ตั๋วแต่ข่อย 32 นี่ 09 นะคะ ทุกคนนะคะ 09 นะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ สถิตินะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ช่วงนี้ฮิต ช่วงนี้ฮอตมากเลยนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนไหมเนาะ ไม่ใช่มือแอดไปกดโดนอะไรอยู่บ่ โอ้ย ซีรีส์ก็อยากเบิ่งค่ะ หวยก็อยากให้แม่ๆ นะคะ ยิ่งหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะคะ ต้องมีแนวทางรอเพียบเลยนะคะ ทุกคนนะคะ รอลงค่ะ ตอนนี้แนวทางรอลงเพียบเลยนะคะ ติดตามได้เรื่อยๆ นะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เด้อนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ บนล่างค่ะ ของอาจารย์ปัญญาบนล่าง อาจารย์ให้ 46 อาจารย์ฟัน 6 นะคะ ทุกคนนะคะ 45 47 49 นะคะ 65 67 69 นะคะ ทุกคนนะคะ 49 แล้วก็ 69 นะคะ สามตัวบนนะคะ 249 349 นะคะ 269 แล้วก็ 369 นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เราลงให้จริงนะคะ นี่มาดูหน้าช่องได้เลย แต่อาจจะแบบยาวหน่อยนะคะ แอดก็พยายามไม่พูดมากนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ ก็ยังว่าแม่เอาเขียดตีปาก เอ้ย เอาคนอื่นเขาเอาเขียดนะคะ แต่แอดเนี่ยเอากบนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่นะคะ คิดดูดิ คูณเข้าไป <laughs> ผู้อื่นเขาเอาเขียดตีปาก ข้อยเอากบตีปาก โอ้ย ให้เว้าข้อยก็เว้าได้หมดมื้อเด้ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน อัดอั้นตันใจมากเลย อ่ะ แคปบ่จ้ะ ไปต่อนะคะ 46 สถิติของอาจารย์ปัญญานะคะ โอ้ย เบิ่งแอดก็ขยันเฮ็ดให้แท้เด้นะคะ เราก็อยากให้ FC ได้นะคะ มีสถิติ มีอะไรให้ดูนะคะ แต่แอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ยอมรับเลยนะคะทุกคน ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ชอบนะคะ ชอบตัวเลข อยากทำให้ FC ดูนะคะเนาะ นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรหลานนะคะทุกคนนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญาเนาะ ให้แคปนานหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายๆ ท่านนะคะ บางท่านจะรอชุดสรุปเลยนะคะ บางท่านก็รอชุดสรุปตัวดงตัวเด่นนะคะ ถ้าสูตรของแอดจะอยู่ท้ายๆ คลิปหน่อยนะคะ อยู่ท้ายๆ คลิปหน่อยค่ะทุกคนนะคะ แรกๆ เลยเราจะให้ดูของอาจารย์ปัญญาของหลานนะคะ นาทีแรกๆ เลยของทุกคลิปเลยนะคะ จะเป็นของคนอื่นก่อนนะคะ ของอาจารย์ปัญญาของหลานนะคะ หรือว่าสูตรอื่นๆ ก่อนนะคะ แต่ถ้าของแอดนะคะ หลักๆ จะอยู่หลังๆ ค่ะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ สามตัว เอ้ย เด่นนะคะ สูตรหลานนะคะ ให้ไปที่ 36 จ้ะทุกคนนะคะ 38 39 32 35 นะคะ 36 นะคะ 68 69 62 65 นะคะ แล้วก็ 63 นะคะทุกคนนะคะ 386 นะคะ 396 362 แล้วก็ 365 นะคะ 3658 นะคะ 3658 นะคะทุกคน 892536 นะคะ 892536 นะคะ เลขติดบนล่างนะคะทุกคนนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ สูตรของหลานนะคะ 629 โอ้ย สามตัวตรงรัฐบาลไทยเลยค่ะทุกคน <laughs> 692 นะคะ 692 นะคะ สามตัวบนนะคะ รัฐบาลไทยเลยนะคะทุกคนนี่เนาะ เอานี่นะคะทุกคน นี่ก็สูตรหลานนะคะ นี่ก็สูตรหลานค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็สูตรหลานนะคะ ลองดูนะคะ นี่ 629 นะคะ เลขติดบนล่างนะคะทุกคนนะคะ เลขติดบนล่าง เอานี่นะคะทุกคนนะคะ แคปเอานะคะ ตัวนี้เป็นสถิตินะคะ แล้วก็จะมีเลขล่างนะคะ สูตรของหลานนะคะ อันนี้เป็นสถิติสูตรหลานนะคะ เราจะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ อาจจะแบบมีอันไหนที่ล่าช้าก็อาจจะมีบ้างนะคะทุกคนนะคะ โอ้ย แอดก็อึนมึนงงอยู่ค่ะทุกคนนะคะ ทั้งหลาย หมดแล้วนะคะทุกคนนะคะ บ่ทันได้หลับได้นอนอยู่ข้อย จริงๆ นะคะ เอานี่นะคะทุกคน โอ้ เลขรถญาติเพิ่นมาเนาะ ทะเบียนรถเพิ่นเห็นไหม โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แอดก็ไปหาผีบ้าอีก ผีบ้าให้ 84 งวดก่อน โอ้ย 84 หวยลาวมาออกหวยไทยเนาะ อุ้ย เอานี่นะคะทุกคนนะคะ แคปเอาเลยนะคะ ท่านที่อันนี้นะคะทุกคน ตามนี้เนาะ 983 นะคะ 461 นะคะ 983461 นะคะ 10 ล่างนะคะ เน้นไปที่ 9834 นะคะทุกคนนะคะ หลักร้อยนะคะ ให้ 782 นะคะ 305 นะคะ 782305 นี่เนาะ 780 7820 นะคะทุกคนนะคะ นี่เนาะ แคปเอานะคะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แคปเลยจ้ะทุกคนนะคะ หายใจบ่ออก มื้อแลงข่อยสิได้หลับได้นอนบ่ เก็งหวยหมดมื้อหมดเว็นนะ <laughs> สงสาร FC นะคะ FC ก็รอแนวทางนะคะ แอดก็จะทำแนวทาง พยายามลงให้ไวนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะทุกคน แคปแล้วเนาะ สูตรหลานนะคะ เห็นชัดเจนแล้วนะคะ ชัดเจนไหมนะคะ ภาพชัดเจน เสียงชัดเจน กล้องชัดเจนนะคะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรอีซอยนะคะ สูตรอีซอย อ้าย ลืมขอเลขแม่ซ้ำ โทรไปอันหาเพิ่นอยู่ค่ะ ลืมค่ะ โอ้ย มัวแต่ไปคุยเรื่องไอ้นี่นะคะทุกคนนะคะ จักแอดหรือเว้าเรื่องหยังแอดลืมล่ะค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย มาออกหวยไทยหมดเลยนะคะ ให้หวยลาวเนาะทุกคนเนาะ ให้ลาวมาออกไทยหมดเลยนะคะทุกคนนะคะ เด่นบนของหลานให้ดูแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรแอดนะคะ ว้าย ขออภัยอาจารย์ปัญญาดูแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็นสูตรแอดนะคะทุกคนนะคะ เริ่มจากสูตรตารางก่อนเลยนะคะของเรานะคะ มีตัวไหนผิดตัวไหนพลาดตัวไหนไม่เห็นนะคะ ช่วยแอดเช็คทีนะคะทุกคน แอดเอ๋อแล้วค่ะตอนนี้ ตารางวันจันทร์นะคะทุกคนนะคะ ตารางวันจันทร์เนาะ นี่นะคะ วันจันทร์วันพระนะคะทุกคนนะคะ กำลังวันของเรานะคะ ไม่น่าพลาดนะคะ 9056 จ้ะทุกคนนะคะ 9056 นะคะ 91 92 93 94 นะคะ 01 02 03 04 นะคะ 51 52 51 52 53 54 นะคะ 61 62 63 64 นะคะ เจาะเข้าสี่งวดติดนะคะ เจาะเข้า หมายถึงว่าแอดจับคู่ได้เนี่ยค่ะ สี่งวดติดนะคะ ลองดูเด้อจ้ะทุกคน โอ้ย หัวจะปวด เอานี่จะแคปเอานะคะทุกคนนะคะ แคปเอาเด้อจ้ะทุกคนนะคะ นี่เนาะ 90 นะคะ 9056 นะคะทุกคนนะคะ 9056 นะคะ นี่นะคะทุกคนเนาะ เอาตารางของเรานะคะ จักทุ่มจักยามล่ะค่ะ เดี๋ยวลงอันนี้ให้นะคะทุกคนนะคะ จักหวยออกอะไรบ้างนะคะ <laughs> มัวแต่วุ่นวายกับไทย เอานี่นะคะทุกคนนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ สูตร B1 B2 ตามนี้เลยนะคะ 659 นะคะ 302 นะคะ 659 302 นะคะ แอดดึง B1 ลงมานะคะ นี่ดึง B1 ลงมานะคะทุกคน นี่เนาะ สูตร B1 B2 นะคะ 695 336 นะคะ 030 0326 นะคะ โอ้ย มื้ออื่น 32 ข่อยมาคักๆ เลย ข่อยสิตามยันลูกบวชเด้อ 32 23 นี่ อย่ามาเด้อ ว่า 23 32 นี่เนาะ 251 นะคะ 299 นะคะ 181 นะคะ 804 จ้ะทุกคนนะคะ อ้าว นี่นะคะ แคปเอาจ้ะ แคปแล้วเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับล่างของเรานะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ขอให้กลับมานะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้กลับมานะคะ ทุกคนนะคะ เด่นนะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ หลักร้อยชุดเต็มค่ะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยชุดเต็มค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ทุกคนนะคะ นี่หลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ ชุดชน ชนที่ 1 2 3 4 นะคะ ชนที่ 1 2 3 4 เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดชนนะคะ ทุกคนนี่เนาะนะคะ เด่นนะคะ 1 2 3 4 เน้นนะคะ 1 3 4 นะคะ แอดให้เน้นที่ 1 3 4 เพราะว่าจากที่เราดูสถิตินั่นแหละค่ะ แอดยังไม่เห็น 2 มันมานะคะ แต่มันไม่ได้ติดดับไม่ได้ติดอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ แต่แอดยังไม่เห็นมันมานะคะ ทุกคนนะคะ เอาดีเนาะทุกคนนะคะ ไป เราจะมีสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติให้ดูอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยตอนนี้หลุดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่มันมีผลกับ 3 ตัวนะคะ มีผลกับ 3 ตัวของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ แอดเคยเปลี่ยนหลักร้อยแล้วนะคะ เคยเปลี่ยนหลักร้อยครั้งหนึ่งนะคะ พลาดชุดเน้นชุดใหญ่ไปนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่งั้นได้เกือบทุกงวดเลยนะคะ สาย 3 ตัวของเราเนาะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะทุกคนนี่เนาะ 1 2 3 4 5 นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ นี่แคปเอานะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ นี่คือชุดหลักร้อยของเรานะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ทุกคนนะคะ 5 6 อ่านไม่ถึง 6 นะคะ ขออภัยเนาะ อันนี้นะคะก็ 1 2 3 4 จ้ะ 1 2 3 4 นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยส่วนมากนะคะ แอดจะลงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นี่จะเป็นลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าช่องแอดมีช่องแค่ช่องเดียวนะคะ ยังไม่ได้เปิดช่องสำรองนะคะ มันก็เลยจะแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ มีแค่ช่องเดียวนะคะ มันก็เลยจะหาคลิปยากหน่อยนะคะ ไม่เห็นคลิปไหนสอบถามได้นะคะ ทุกคนนะคะ สอบถามได้แอดก็จะหาให้นะคะ แล้วก็จะหาคลิปให้นะคะ ทุกคนเนาะ สูตรไหนเข้าก็ดีใจด้วย สูตรไหนหลุดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าชอบ เป็นคนที่ชอบตัวเลขนะคะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆแม่ๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ พี่ๆน้องๆ FC นะคะ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็มาพูดมาคุยกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทุกคนนะคะ บอกกันได้สอนกันได้นะคะ ทุกคนนะคะ คนเราเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของเรานะคะ งวดนี้นะคะ เอาแนวหนีบแอดไปใส่เนาะ อุตส่าห์มีที่หนีบแล้วนะคะ ขอดึกไปใส่แล้ว <laughs> หลังหวยออกอะไรก็หาไม่เจอนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดล่างของเรานะคะ ชุดล่างของเราแคปเลยค่ะ ชุดสรุปล่างนะคะ นี่คือ 2 ตัวล่างของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ ล่างชนที่ 14 นะคะ ล่างชนที่ 14 เดี๋ยวเราจะเอาสมุดเด่นเรามาบ่ เอาอยู่สมุดเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นเรานะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ เด่นเรานะคะ เด่นเราจะมาเลยบ่ เอาเด่นไว้ตรงไหนเลย อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ดูวุ่นวุ่นวายๆหน่อยนะคะ เด่นเรานะคะ น่าจะเห็นอยู่มากเลยนะคะ เด่นของเรางวดนี้นะคะ เดี๋ยวย่อให้ไปดูทีหลังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยย่อสัดส่วนของมันนะ เราเอาอันหลักๆก่อนนะคะ อันนี้ก็คงจะเห็นนะคะ สถิตินะคะ มาดูนี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ 10 ล่างนะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ 5 6 7 8 9 0 ชนที่ 14 นะคะ ล่างเนาะ หน่วยล่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แอดก็ตัดไปนะคะ อะไรที่เป็น 1 เป็น 4 นะคะ ไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัดไปตัดมาข้อยก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ มุ่นอุ่ยปุยอยู่จ้ะ 1 กับ 4 นะคะ 1 กับ 4 เนาะ มันชน 14 ใช่ไหมคะ แอดจะทำเหมือนรัฐบาลไทยนะคะ ชน 1 กับ 4 นะคะ เราก็จะเน้นไปที่ 14 นะคะ ทุกคนนะคะ 14 ตัวไหนมี 1 มี 4 นะคะ ตอนแรกก็ตัดไปตัดมาคือได้ม่วนนี่มันบูจ้ะ แต้มล่างแอดนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่าง 1 2 3 4 ที่ให้ดูนะคะ 925 นี่ของหลานนะคะ นี่ของหลาน หลงของเจ้าของ ของแอดนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ อันนี้แต้ม 2 ตัวบน แต้ม 2 ตัวล่าง เดี๋ยวให้ดูสถิติแต้มก่อนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้แต้มของเรานะคะ ทุกคนนะคะ สถิติแต้มนะคะ จะได้เห็นนะคะ สถิติแต้มนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 นี่คือแต้ม 3 ตัวบนของเรานะคะ พร้อมสถิติจ้ะ แคปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แคปเลยจ้ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ แต้ม 2 ตัวบนนะคะ แต้ม 2 ตัวบนลาวพัฒนานะคะ ทุกคนนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 หมานกันอยู่บ่เนาะ จะได้ตัวใดกันแน่นะคะ ก็ดีใจกับท่านที่ได้นะคะ ท่านที่ไม่ได้ก็สู้กันต่อนะคะ โอ้ แต่ว่าถือว่า 6 ก็ดังเนาะ 6 ไปหลักร้อยนะคะ 6 ไปหลักร้อยแทนนะคะ ตัวใดที่เฮาเน้นๆ มักๆ หลายๆ นี่มันก็บ่ค่อยมาเนาะจ้ะเนาะ อย่างนี้แหละทุกคนนะคะ ก็ไม่รู้จะไปตัวไหนบ้าง แอดก็คัดเอาเลือกเอานะคะ ทุกคน คัดเอาเลือกเอาเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ คัดเอาเลือกเอาเนาะ จักสิว่าแนวใดค่ะ ทุกคนสู้ๆ นะคะ ก็ขอให้ปังนะคะ ขอให้ไปถูกตัว ลาวพัฒนาก็เช่นเดียวกันนะคะ คัดเอาเลือกเอานะคะ แอดก็ไปตัวข่อยมัก ชุดฟันนะคะ มันก็จะมีในสูตรนะคะ แต่ว่าฟันตัวไหนนะคะ มันมาชนกับเลขที่แอดชอบพอดี แอดก็จะฟันละค่ะทุกคนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นี่นะคะ แคปเอาเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้แคปเอาเลยนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเนาะ สามแต้ม 3 2ให้ดูครบแล้วนะคะล่างอันนี้เราบอกนะคะ แอดก็จะฟันนะคะเขาเรียกว่าชุดฟันดีกว่านะเอาชุดฟันดีกว่าหรือยังไงคะทุกคนชุดฟันอยู่หน้าชุดสรุปนู่นนะคะเน้นล่างนะคะ0454นะคะแล้วก็51นะคะแอดจะเน้นถูกไหมนะคะจะฟันถูกไหมหรือมันจะมาชุดเต็มนะคะนี่นะคะอะไรที่ติด1ติด4นะคะแอดก็จะทำสีไว้ให้ FC นะคะอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะสีส้มสีชมพูนี่เป็นตัวเด่นนะคะมี1มี2มี3มี4นะคะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาก่อนนะคะทุกคนล่างนะคะแคปล่างก่อนจ้ะ แคปล่างก่อนเนาะ นี่นะคะแคปแล้วเนาะไปบนกันเลยนะคะโอ้ขออภัยนะคะช้าเลยนะคะทุกคนนะคะกว่าจะ ทำเสร็จ โอ้ยค่ะแต่สวยมาดูชุดบนของเรานะคะชุดสรุปบนนะคะเด่นบนนะคะ896นะคะเด่นบนนะคะเอา10บนก่อนนะคะ2ตัวบนชุดเต็ม สรุปบนนะคะทุกคน4196นะคะหน่วยบน705 823นะคะทุกคนจับคู่ก็ตามนี้เลยนะคะตามนี้บ่อ่านเด้อแอดมืดแห้งแล้วค่ะแอดเหนื่อยนะคะทุกคนเด่นบนนะคะ896นะคะอะไรที่มี8มี9มี6นะคะเราก็ติ๊กไว้ก่อนนะคะติ๊กไว้ก่อนนะคะทุกคนนะคะ แต้มนะคะเอาโอ้แนวละเอียดอยู่ใส่นะแต้มบนแอดนะคะ3 4 5 6 7 8 9นะคะแต้มหลานนะคะ4 7 0 3 6 9 2นะคะ FC ขอแต้มหลานแอดก็ให้เนาะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะตามนี้เลยจ้ะ เอานี่เนาะแคปเอานะคะทุกคนแคปเอาเลยจ้ะ ฟันนะคะเน้นไปที่95นะคะแล้วก็68นะคะบนเน้นไปที่95แล้วก็68มีตัวไหนบ้าง92บนมันว่าสิไปอันนี้บอกอันนี้ก็คือชุดตัดออกมานะคะตัดออกมานะคะมีรอบแรกรอบ2อันนี้ก็คือ14ชุดนี้นะคะที่น่าลุ้นนะคะ งวดวันจันทร์นี้คงจะเข้าแล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่างวดวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดนะคะก็ขออภัยหลายๆนะคะจะไปจับใส่กับ3ตัวชุด3ตัวหลักร้อยนะคะก็เข้าไปนะคะทุกคนเนาะ มาดูชุด3ตัวบนนะคะชุด2ตัวบนแล้วก็จะเป็นชุด3ตัวบนนะคะนี่เป็นชุดเน้นนะคะอ่านก่อนเด้อ3ตัวบนชุดเน้นนะคะ3ตัวบนชุดเต็มยังไม่ทันได้ทำเลยนะคะคืนนี้แอดจะทำก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะแบบงวดทุกครั้งนะคะลงซ้ายๆหน่อยนะคะทุกคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะสรุปแล้วค่ะเหนื่อยมากนะคะตัวเน้นนะคะเราเน้นหลักร้อยไปที่134นะคะ134เนาะอันนี้ก็เป็นตัวเด่นไปนะคะใช้หลักร้อย ชุดเน้นนี่จะใช้หลักร้อย4หลักนะคะทุกคนนะคะแอดก็จะเอามานะคะแอดเอา90 95 98 60นะคะ6 68แล้วก็62 63แล้วก็18นะคะจะคู่2 4 6 8 8คู่นะคะเอามา8คู่คัดออกมาแล้วนะคะตัดตรงตัดแต้มตัดดับนะคะ ชนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราใช้หลักร้อยตัวนี้นะคะ แต้ม 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะแอดก็เน้นให้นะคะ เน้นให้ที่ 3 ตัวบนนะคะ 195 295 นะคะ 395 495 นะคะ ทุกคนนะคะ ชุดนี้นะคะ ทุกคน 168 นะคะ 268 นะคะ 368 แล้วก็ 468 นะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ตัวนี้เป็นชุดรองนะคะ 168 268 368 แล้วก็ 468 นะคะ ทุกคนนะคะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งโอ้สายวิ่ง รับเต็มๆนะคะแอดกับบ้านไปเกียอยู่วิ่งบนนะคะ26นะคะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนจึ้งมากเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ รัฐบาลไทยโอ้ เวลาหวยเข้าดีๆ แบบนี้แล้วรู้สึกขยันรู้สึกคึกนะคะ ทุกคน เอานี่เนาะแคปเอาค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นของแอดนะคะ เดี๋ยวเรามีชุดใหญ่ชุดเต็มลงให้ดูนะคะ ลงให้ดูก็คัดเอานะคะ นี่แอดก็เน้นให้แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะไปทำเป็นชุดฟันนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นชุด4ตัวนะคะ4ตัวนี้แอดยังไม่เคยจับได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรมันก็แตกของมันไปละค่ะ แต่ว่ายังจับไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ หลักร้อย 1 2 3 4 5 6 นะคะ 10 บนนะคะ 4 1 9 6 นะคะ หน่วยบนนะคะ 7 0 5 8 2 3 นะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ 5 1 4 7 นะคะ ทุกคนนะคะ 8 4 6 8 4 6 8 นะคะ ทุกคนนะคะ 6210 นะคะ 95 นะคะ 42 นะคะ 73 นะคะ 7395 นะคะ 06 นะคะ 13 นะจ๊ะ 0613 นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ชุด 4 ตัวไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นชุดนะคะ ชุดรวมเด่นนะคะ ชุดรวมเด่นของเรานี่เนาะเด่น 10 หน่วยล่างแอดนะคะ 1 2 3 4 เด่น 10 หน่วยบนนะคะ 6 7 8 9 0 นะคะ ทุกคนเด่นบนนะคะ 6 7 8 9 0 นะคะ เด่นบนสูตร 1 เด่นบนสูตร 2 นะคะ 7 8 9 0 นะคะ เด่นบนล้านนะคะ 2 5 8 9 6 นะคะ 25896 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 896 นะคะ ส่วนสูตร 1 กับสูตร 2 แอดนะคะ ชนกันอยู่ที่ 7890 นะคะ บนแอดชนกับล้านที่ 896 นะคะล่างชนกับล้านที่ 14 นะคะ ล่างแอด 1 2 3 4 ล่างล้าน 5814 นะคะ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ยังอยู่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวเอาสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติให้ดูนี่ไงคะ ตัวนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวที่ชนกันนะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปเต็มๆเนาะ เอ๊ะสมุดเรามันใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปเต็มๆนะคะ โอ้ขออภัยนะคะ ทุกคนชัดเจนไหมเนาะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปเต็มๆนะคะ กล่องที่เป็นบริษัทเถอะ เอานี่นะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปนะคะ ที่ตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ 9 นะคะ ทุกคนนะคะงวดนี้ยังอยู่ที่ตัวเดิมแล้วงวดก่อนมันออก 39070 นะคะ39เอ้ย03970 นะคะ 03970 นะคะ งวดนี้ก็เด่นบนนะคะ 896 นะคะ เด่นล่างนะคะ 14จะทุกคนนะคะ อันนี้ให้ดูตัวสรุปเด่นนะคะ เด่นของเราก่อนนะคะ เด่นล่างเราใช้ 14 นะคะ เด่นบนเราใช้ 896จ้ะทุกคนนะคะค่อยๆรู้ทิศรู้ทางตัวเลขไปนะคะ สายดับนะคะ วันพระระวังหน่อยเด้อค่ะ ระวังหน่อยเด้อ สายดับนะคะ ทุกคนนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน 789 นะคะ 7887 นะคะ 7997 9889 นะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 901 นะคะ 9009 0110 นะคะ 9119 นะคะ ทุกคนนะคะ ดับ 10 บนนะคะ 20 ดับหน่วยบนนะคะ 47 นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ 90 นะคะ ทุกคนนะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างค่ะทุกคนนะคะ นี่เนาะ ดับ 10 ล่างนะคะ 91 นะคะ ดับ 10 ล่างแอดนะคะ ก็คือ 6 นะคะ สูตร FC นะคะ 91 นะคะ ทุกคนนะคะ 91 ค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะคะ สถิติดับของเรานะคะ ทุกคนเนาะ สถิติดับของเรานะคะ นี่เต็มตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ 20 นะคะ ทุกคนนะคะ สถิตินะคะ 20 จ้ะทุกคนนะคะ 20 ค่ะ อันนี้ก็ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างก็ 69 นะคะ ดับ 10 ล่างให้ไปที่ 69 นะคะ โอ้ย แอดมือ โอ้ ดับ 10 ล่างนะคะ สูตรแอดนะคะ ให้ไปที่ 6 สูตร FC ให้ไปที่ 9 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีสถิติเก็บไว้ให้นะคะ ก็ดูเอาเด้อนะคะ อันนี้ดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนให้ไปที่ 47 นะคะ สูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ ให้ FC แคปไว้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ สถิติต่อไปก็ดีนะคะ เด่นบน 5 ตัวนะคะ เด่นบน 5 ตัวของเรา 6 7 8 9 0 นะคะ 67890 จ้ะทุกคนนะคะ ก็ลองดูนะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ 9 นะคะ เข้าบนเข้าล่างเข้าหมดเลยตัวนี้ 6 7 8 9 0 แสดงว่าเลขยังสูงอยู่นะคะ เลขยังสูงอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวรวมทุกสูตรนะคะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะคะ ระดับร้อยเราอยู่ไหนเฮ้ย โอ้ ดับร้อยยังอยู่เล่มเก่าอยู่เนาะ อ้าว แอดนึกว่าแอดเปลี่ยนเล่มใหม่แล้วนะคะ ดับร้อยนะคะ เดี๋ยวดับร้อยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิติดับร้อยนะจ๊ะ อันนี้เป็นสถิติดับร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ 27 งวดนะคะ ยังไม่หลุดจ้ะทุกคนนะคะ เห็นชัดเจนไหมนะคะ 27 งวดเด้อ จะยังไม่หลุดเลยนะคะ ทุกคนนี่นะ อ้าว นี่นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ 27 งวดจะยังไม่หลุดนะคะ วันที่ 2 เดือน 2 นะคะ สำหรับสูตรใหม่นะคะ นี่เป็นสูตรของเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เอาคือหน่อยเถอะเฮ้ย เอามันหมดแค่นี้บ่คะทุกคนนะคะ มันมีอันไหนอีกไหมคะ ทำไมมันไวจัง หรือมันไปถึงไหนแล้ว โอ้ 20 กว่านาทีแล้วเฮ้ย เอานี่ชุดสรุปสูตรแอดนะคะ แอดก็สรุปสูตรแอด แอดก็ฟันนะคะ อันนี้ชุดฟันวัดใจนะคะ อันนี้ชุดฟันวัดใจ เรียกชุดฟันวัดใจดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะ ใครอยากดูชุดสรุปล่างก็ดูสองตัวล่างได้เลยนะคะ ชุดฟันวัดใจนะ อันนี้นะคะ ฟันวัดใจนะคะ ฟันวัดใจนะคะ อันนี้ฟันแล้วค่ะ ฟันแล้วได้แค่นี้ละค่ะ ฟันวัดใจข่อยสามสี่ตัวนี่ละจ้ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ สามตัวบนนะคะ มืดไปไหมเนาะนะคะ แอดสีปากกาก็หมดนะคะ ทุกคนนะคะ ปากกาสีอื่นหมดหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สว่างหน่อยนะคะ นี่จิ้มให้มันแจ้งๆ โอ้ นี่ต้องจิ้มหน้าจอให้มันสว่างด้วยจ้ะ มันถึงจะได้เห็นนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ขออภัยจ้ะ ลูกกระปึกค่ะ คือ เอานะ เห็นมืดมืดอีกแล้ว เอานะ มืดอีกแล้ว ไปเฮ็ดอีหยังมัน โอ้ย โอ้ มืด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  นี่แจ้งจ่างป่าง นี่ละ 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 เอานี่นะคะ สรุปสูตรแอดนะคะ ตัวเน้นนะคะ สามตัวบนก็คือ 195 295 395 นะคะ 495 นะคะ ตัวนี้นะคะ 168 นะคะ 168 อันนี้ชุดฟันวัดใจนะคะ 168 นะคะ 268 368 468 นะคะ สองตัวบนนะคะ ฟันนะคะ ฟันนะคะ ไปที่ 95 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ สองตัวบนนะคะ ตัวรองนะคะ เป็น 68 นะคะ สองตัวล่างนะคะ แอดให้ 04 54 แล้วก็ 51 นะคะ ชุดฟันวัดใจของข่อยแล้วค่ะ ชุดเด่น เด่นบนนะคะ 896 นะคะ เด่นล่างนะคะ 14 จ้ะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หรือใครจะชอบชุดเต็มนะคะ ก็ไปคัดเลือกเอาดูนะคะ เหมือนที่แอดตัดมาให้ได้นะคะ ทุกคนนะคะ สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ หรือใครจะชอบสามตัวชุดเน้นนะคะ ก็ลองมาดูพวกนี้ได้ มันอาจจะมาพวกนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดจะเอาตัวที่มันชนกันสี่หลักนี้ไปนะคะ หรือใครชอบชุดสรุป อันนี้ชุดสรุปบนนะคะ หรือจะดูในนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคัดเอาในนี้ อันนี้ก็เป็นตัวที่เราฟันให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวสรุปล่างนี่นะคะ หรือใครจะเอาชุดเต็มนี่ก็คัดเอาเลือกเอานะคะ อันนี้ก็สรุปแล้วเนาะ ทุกคนนะคะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะ ขออภัยนะคะ ที่มาค่ำมาช้านะคะ เอามีลาวพัฒนา มีรัฐบาลไทยเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเม็ดเดียวเนาะทุกคนนะคะ เม็ดดงเม็ดเดียวอะไรก็ว่ากันไป สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ อันนี้คือชุดฟันวัดใจนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ ลองดูเด้อจ้ะ แอดก็อยากให้หมานให้ปังทุกท่านนะคะ แอดเหมือนลืมอะไรสักอย่างนะคะ ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ไม่น่าลืมเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า